มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลัง ชุบชีวา
เฮ้ยหวัดดี
แตงกวาเป็นอะไรเหนื่อยเหรอ
อืมนิดหน่อยอ่ะ
ก็อย่าทำงานให้มากสิพักผ่อนบ้าง
อืมงั้นเย็นนี้เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันนะเอาร้านเดิมดีกว่าเนาะเออเออ
ได้เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
จริงนะเว้ย
จริงสิ
คอยดูสิเราจะสั่งให้หมดร้านเลย
สบายอยู่แล้วไปแตงกวาเข้าเรียนได้แล้วมีอะไรเราช่วยก็บอกนะ
อืมเธอไปก่อนเถอะเดี๋ยวเราขอนั่งคิดอะไรเพลินๆแล้วตามไปนะ
โอเครีบๆตามมานะ
แตงกวาเราแม่ตรงนี้ก่อนนะลูก
โอเคค่ะแม่เออแล้วแม่จะไปไหนคะ
แม่อย่าไปซื้อของฝั่งนู้น
อ๋อค่ะเดี๋ยวแตงกวานั่งรอแถวนี้ก่อนนะ
จ้ะอย่าไปไหนนะลูก
ค่ะ
แล้วนี่เจ็บมากขนาดนี้ จะทำงานไหวรึ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วประกงประกันล่ะ ได้ทำอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพรบก็ไม่มี ก็เห็นว่ารถเนี่ยมันเก่าแล้วก็เข็นขับไปซื้อของตรงนี้เอง
เฮ้อ แล้วต้องจ่ายให้เขาเยอะไหมล่ะเนี่ย
ก็หลายอยู่ งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
แล้วแตงกวาล่ะ ก็ต้องหยุดเรียนหนังสือละสิ
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ฉันจะบ้าตายแล้วเนี่ย
แม่เธอเป็นยังไงบ้างอะช่วงนี้
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยอ่ะ
อืมสู้ๆนะอย่าคิดมาก
ขอบคุณนะ
อ้าวแตงกวาแม่เธอเป็นอะไรบ้าง
ก็ยังเจ็บอยู่บ้างนิดหน่อยอ่ะ
แล้วแม่เธอไม่ได้ทำประกันอะไรไว้เลยเหรอ
ไม่เลย ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับประกัน
พรบแม่เธอก็ไม่มีประกันชีวิตแม่เธอก็ไม่ได้ทำ
ใช่พอเกิดเหตุครอบครัวเราก็ลำบาก
แล้วคู่กรณีก็ได้ช่วยอะไรหรือเปล่า
เขาไม่ช่วยเขาบอกว่ารถแม่ไม่มีพรบ
ประกันพรบนี่สำคัญมากเลยนะเพราะเราต้องใช้มอเตอร์ไซค์ทุกวัน
อืมใช่ นี่ดีนะที่แม่เธอหายป่วยแล้วอะ
ใช่ไม่งั้นเราคงต้องออกจากโรงเรียน
สู้ๆนะแตงกวา
เราจะรณรงค์เรื่องนี้จนกว่าเราจะจบม หก
เราจะช่วยเอง
เราด้วย เราด้วย
เราจะช่วยกันและเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เย้
แตงกวาพร้อมหรือยังเห็นว่าจะออกไปแจกโบรชัวร์ที่หมู่บ้านแต่เช้า
เสร็จแล้วไปกันแล้วนักกับพิชาล่ะ
มาแล้วเรามาแล้ว พร้อมลุยกันเลยยัง นี่เราเตรียมเอกสารไว้เพียบเลย
เราก็ด้วย
ไปงั้นลุยกันเลย
ไป
ไปเลย ทำไมไม่มีใครสนใจพวกเราเลยอ่ะ
เราจะทำยังไงกันดี
เราจะต้องไม่ยอมแพ้
เราจะต้องสู้ต่อไป งั้นวันนี้เรากลับบ้านกันก่อนเถอะ ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยแจกเรา
เจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเค
งั้นขับรถกันดีๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แตงกวาเป็นอะไรดูน่าเศร้าเชียว
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมคนไม่ให้ความสำคัญกับการทำประกันภัยอะคะ
ครูว่าหนูก็ทำถูกแล้วนะ ถ้าเราชี้ให้เขาเห็นถึงความสำคัญเขาคงจะเข้าใจเราแหละจ้ะ
แต่หนูไม่อยากให้ครอบครัวของใครเป็นเหมือนครอบครัวของหนู
ครูเข้าใจ เอาอย่างนี้เดี๋ยวครูจะช่วยอีกแรงหนึ่งดีไหม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวนภัสเข้ามาสิ มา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 กันทั้งหมดเลย
ครูครับ คือว่าพวกเราจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยครับครู
อืมครูกำลังคุยกับเพื่อนอยู่พอดีเลย
คือพวกเราจะออกรณรงค์ตามหมู่บ้านด้วยครับ
คุณครูไปกับพวกหนูนะคะ
ยินดีจ้ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวครูจะเชิญวิทยากรมาให้ความรู้กับพวกเรานะ แล้วก็วิธีประชาสัมพันธ์เนี่ยมีหลายวิธีนะ
ค่ะ
อืมแต่หนูว่าหนูคิดออกแล้วนะคะว่าทำยังไง
สวัสดีพี่ป้านาอาทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมาประชาสัมพันธ์ถึงความสำคัญของการทำพรบประกันภัยนะคะ จะเรียนให้ทราบว่าท่านจะได้อะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
พวกเราพวกเราพร้อมลุยกันแล้วหรือยัง
เราตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้จะพูดถูกหรือเปล่า
เราก็เหมือนกันไม่รู้จะพูดถูกไหมเนี่ย
ข้อมูลเป๊ะจะขนาดนี้พวกเธอจะไปกลัวอะไรอีกล่ะ
นัดเธอจะพูดเองใช่ไหม
เปล่าเปล่าแตงกวานุ่นไม่ใช่เราหรอก โอเคโอเคเดี๋ยวเราพูดเองคนอื่นก็อย่าลืมช่วยแจกเอกสารด้วยนะ
โอเคโอเค
ไปงั้นลุยกันเลย
ไปกันเลย ด้วยทุกชีวิตมีค่าอุบัติเหตุจากรถแม้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ทุกคนก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
รัฐบาลจึงตรากฎหมายขึ้นนะครับ ให้ทุกคนศึกษาจากเอกสารนี้ครับ
อันนี้ค่ะ
แล้วการเบิกจ่ายสิทธิพรบต้องทำอย่างไรบ้าง
อืมการทำความเข้าใจในการเบิกจ่ายสิทธิ์จากพรบนะคะ เป็นการเบิกจ่ายสิทธิ์ตามกฎหมาย ซึ่งการที่เราจะให้ประชาชนเข้าใจอย่างละเอียดเนี่ย เป็นเรื่องยากเลยทีเดียวค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้ชาวบ้านอย่างเราเราจะเข้าใจเหรอ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำผู้ประสบปัญหาหรือผู้สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วน call center หนึ่งหนึ่งแปดหก ค่ะ
ฮะหนึ่งหนึ่งแปดหก
ค่ะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่บริษัทกลางที่โรงพยาบาลทุกแห่งค่ะ
อย่าลืมทำประกันภัยพรบกันนะคะ กรณีรถจักรยานยนต์มีเบี้ยประกันเพียงแค่สามร้อยกว่าบาทเองค่ะ
กรณีซีซีไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ เท่ากับจ่ายวันละไม่ถึงหนึ่งบาทครับ
รถจักรยานยนต์ทุกคันสามารถทำประกันภัยได้ค่ะ ทั้งรถที่เก่าเก่าเก่าและใหม่ป้ายแดงสามารถทำประกันภัยได้เหมือนกันค่ะ
นอกจากประกันภัยรถแล้วนะครับ ยังมีประกันชีวิตอีกด้วย
ใช่ค่ะ สมมุตินะคะ เราเกิดเหตุเข้าโรงพยาบาลนะคะ เราก็ต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าเราจะได้สิทธิ์ตามที่ว่าใบกรมธรรม์นั้นคุ้มครองเราอยู่ค่ะ แล้วถ้าเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็ไม่ต้องจ่ายเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าตามที่พรบได้ทำไว้นะคะ แล้วพวกหนูจะมาให้ความรู้ใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ
หนูหนูมานี่ มาเอาตังค์ลุงจะทำประกันไอ้ที่ว่าสามร้อยกว่าบาทนั่นน่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถภาคบังคับนะคะ
ทำไมกฎหมายต้องบังคับให้ทำประกันภัยรถตามพรบด้วยล่ะ
เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่ทำพรบก็จะต่อภาษีรถไม่ได้ เวลาเกิดอุบัติเหตุ เราบาดเจ็บหรือตายตามกฎหมายพรบจะมีเงินช่วยเหลือให้
มีเงินช่วยเหลือยังไง มันจะคุ้มไหม
มันไม่คุ้มหรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย จ่ายไปแค่สามร้อยกว่าบาทจะเอาอะไรมาก
แล้วมันได้กี่บาทล่ะ
บาดเจ็บทุกอย่าง อะไรก็ช่างที่มันต้องจ่ายเงินอ่ะพรบจะจ่ายให้แต่ไม่เกินวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วเราตายเอาไปก่อนเลย สามหมื่นห้าพัน บาทสูงสุด สามแสน บาทเลยนะ
บ้าผู้ใหญ่นี่รู้ทุกเรื่องจริงๆ
อ้าวไม่งั้นจะได้เป็นผู้ใหญ่เหรอจริงไหมนางหนู
เวลาต่อพรบอย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดจากใบกรมธรรม์นะคะ
หนึ่ง ชื่อนามสกุลตรงและถูกต้องหรือไม่
สอง ที่อยู่ค่ะ
สาม วันเริ่มคุ้มครองและวันสิ้นสุดคุ้มครองค่ะ
สี่ สิทธิเบื้องต้นค่ะ
ห้านะคะจำนวนเงินที่จ่ายเพียงแค่สามร้อยกว่าบาท
จริงหรือน่าสนใจนะเนี่ยเอ้าทำก็ทำเดี๋ยวลุงจะไปบอกคนอื่นให้ด้วย
บอกไปทั่วบ้านเลยนะลุง
ได้ดูแล้วในหมู่บ้านเนี้ยลุงรู้จักหมดทุกหลังแหละ
งั้นลุงนำไมดีไปให้ความรู้พวกเขาด้วยนะคะ
ได้จ้ะแม่หนู
ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะลุง
ได้เลยจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครูคะวันนี้หนูไปรณรงค์เรื่องการทำประกันภัยมานะคะมีคนให้ความสนใจเยอะแยะเลยนะคะ
จริงครับครูทุกคนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำประกันภัยแล้วครับ
ใช่ค่ะวันนี้ทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำประกันภัยพรบค่ะ
เออแล้วหนูอยากให้คุณครูเสริมเรื่องประกันชีวิตหน่อยค่ะ
อ๋อประกันชีวิตใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวครูหาเอกสารก่อนนะ อ่า ประกันชีวิตนะจ๊ะเป็นการซื้อความคุ้มครองตามที่ระบุเป็นเงื่อนไขในกรมธรรม์ซึ่งจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการเลือกซื้อตามความเหมาะสมของผู้เอาประกันภัยเป็นหลักจ้ะ
เออแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะคะ
อ๋อมันจะช่วยสร้างหลักประกันภัยและความมั่นคงให้แก่ ผู้เอาประกันภัยและครอบครัวและจะช่วยให้เกิดการออมทรัพย์อย่างมีวินัยและต่อเนื่องและอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินอีกด้วยจ้ะ
เช่นประกันภัยสองร้อยใช่ไหมคะครู
ใช่จ้ะประกันภัยสองร้อยเนี่ยเป็นการประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลที่ให้ความคุ้มครองผู้เอาประกันภัยกรณีสูญเสียมือเท้าสายตาทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุรวมถึงค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพกรณีสูญเสียกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยให้ความคุ้มครองเป็นรายปีปีละสองร้อยบาทจ้า
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้า
ข้าวแตงกวากลับมาแล้วเหรอลูกวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
เหนื่อยจ้ะแม่ถึงเหนื่อยแต่ก็มีความสุขจ้ะ
ดีแล้วล่ะลูกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
แล้วนี่แม่ยังเจ็บอยู่ไหมจ๊ะ
แม่หายแล้วล่ะลูกแม่อยากให้ลูกบอกให้กับคนอื่นได้รู้
ดีนะที่ไม่เห็นความสำคัญของการทำประกันภัย
เมื่อก่อนแม่ก็ไม่เคยรู้หรอกจ้ะ แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว เพราะทุกคนไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองหรอกลูก แต่เพื่อไม่เป็นการไม่ประมาทเราก็ป้องกันไว้ก่อน
วันนี้แม่พักผ่อนเถอะจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูสานฝันต่อเอง
จ้าดีแล้วล่ะลูกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะ ลูกรู้ไหมชีวิตที่มีค่าคืออะไร ชีวิตที่มีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวยหรอกนะ แต่ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ทำให้ตัวเรามีคุณค่าและทำให้คนอื่นมีคุณค่า
ข่าวดีข่าวดี วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่
อะไรหรอ
อะไรเหรอ
เราจะส่งผลงานประกันภัยเข้าประกวด
ส่งงานประกวดเหรอ
ใช่โครงการเยาวชนประกันภัยให้พวกเราส่งผลงานเข้าประกวด ว่าไงแตงกวาเจ้าของผลงาน
ก็พวกเราช่วยกันทุกคนนั่นแหละ
ไหนๆเราก็ทำโปรเจกต์นี้อยู่แล้ว ส่งส่งเข้าประกวดเลยดีกว่าไหม
ดีดี
งั้นไปปรึกษาครูกัน
ไปเลย
ไปไปไป แล้วเราจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าอะไรดีล่ะ
ประกันภัยมีหลายวิธี ศึกษาให้ดีมีประโยช้น์อันนั้น
เย
ถ้าเราเป็นผู้เอาประกัน บริษัทจ่ายพลันเมื่อมีปัญหา พรบเพื่อคุ้มกันภัยกำหนดเอาไว้เมื่อปีสามห้าคุ้มครองช่วยเหลือประชาชดใช้ทวนหน้าแก่ผู้เอาประกัน ความคุ้มครองตามพรบ ประสบภัยรอรับค่าชดเชยทันใด บาดเจ็บรักษาทันใจเสียชีวิตไป ได้ค่าประกัน กองทุนที่ตราเอาไว้ ช่วยประสบภัยเมื่อปีสามห้า จะเจ็บหรือตายไม่ว่าทดแทนทุนหน้าถ้าผู้ชนนี้ไป